บะหมี่ต้มยำสูตรสุพรรณนะ ดูนะ ดูนะ แฟนเพจดูนะปึ๊บ เฮ้ยตอนนี้ หมูมันแพงเราใส่ไก่ได้ไหมเราทำบะหมี่ต้มยำแล้วต้มยำหมูสับแล้วเราใส่ไก่ได้ไหมรอบ ครับก็สวัสดีครับแฟนเพจทุกคนนะฮะแฟนเพจครัวไทยแล้วก็ครัวไทยชวนหิวนะครับรวมทั้งช่องCEO มูมาม Channel นะฮะ ผมในฐานะที่ CEO มูมามก็วันนี้จะมาทำคอนเทนต์เรื่องของ เมนูสร้างอาชีพนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีอาชีพนะฮะวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เรื่องของ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นะครับส่วนเรื่องของการมี รายการที่จะซื้ออะไรบ้างเนี่ยผมจดมาแล้วนะฮะ แล้วก็พาแฟนเพจเนี่ยมาดูวิธีการเลือกซื้ออะไรเงี้ยต่างๆ ในตลาดสดวันนี้เราก็จะมาที่ตลาดสดบางแคนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่า เราจะซื้ออะไรบ้าง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการทำให้นะครับไปติดตามกันเลยครับ ครับก็ผมกดมาแล้ว 2,000 บาทเดี๋ยวจะดูกันว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้าง นะครับแล้วต้นทุนเรามีอะไรบ้างแล้วก็เป็นกิโลเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งให้เป็นข้อความให้นะฮะ ไปเดี๋ยวไปชมกันนะฮะ ไหนอยู่แถวนี้ไป นี่เราเหมือนจะมาแล้วตลาดวายแล้วจริงๆถ้าค้าขายแล้วจะต้อง มาเช้าหน่อยตื่นเช้าหน่อยพอดีผมตื่นน่าจะตื่นสายดูตลาดวาย จริงๆอันนี้ตลาดอยู่นี่เมื่อกี้ตลาดวายแล้วนั่นน่าจะเป็นตลาดกลางคืน ดูตลาดคนเยอะมากอันนี้ตลาดบางแคนะฮะเดี๋ยวไป เดี๋ยวเราดูบัญชีหนังหมาด้วยบัญชีหนังหมาไปด้วย เราเจอพ่อค้าแล้วพ่อค้าครับซื้อของเลยครับ เอาพ่อค้าซื้อของเลยครับ โอ้โหเอาพ่อค้าไม่ขาย ขายไงครับเนี่ยอันนี้กิโลเท่าไหร่ครับ นะ เอา ครึ่งโลพอนะแต่ให้รู้ว่า40 บาทนะเอาครึ่งโล นะ ผักชีโลอะไร 50ผักชี50นะฮะผักชี50ผักชี50 บาทเอาผักชีครึ่งโล นี่ครึ่งโลนี่ครึ่งโลได้ไปเล่นเราได้ต้นหอมผักชีแล้วนะฮะต้นหอมผักชีแล้วต้นหอม40 บาทนะฮะผักชี50 บาทครับ ไปต่อร้านใหม่นะฮะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะฮะเรา 40 บาท โอเคเอาอันนี้โลครึ่งโลได้ไหม นะครึ่งโลโลละ40 บาทนะครับเราจะซื้อครึ่งโลก็20 บาท ถั่วงอกโลละ22 บาทนะถั่วงอกละ20เส้นหมี่อ่ะพี่ เส้นหมี่ขาวกิโลเท่าไหร่ เส้นหมี่ขาวโลละ34 บาทแล้วเส้นเล็กอะครับ เอาเส้นเล็กโล29แล้วบะหมี่อะ บะหมี่โลละ44นะเดี๋ยวขอดูกันนี่เส้นหมี่นะเส้นหมี่นี่ตาอะไรเส้นหมี่ตาอะไรบะหมี่ไข่อย่างดีนะ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้1 โลนะ1 โลยี่ห้ออะไรเนี่ย เส้นจันสดมิตรภาพเหมือนกันน่าจะเหลือนะกดมา 2,000 น่าจะเหลือนะ18 บาท เดี๋ยวนะอันนี้น้ำตาลกรวดนะฮะ อันนี้จะไปใส่น้ำซุปนะฮะน้ำซุป ตาอะไรเนี่ยเจริญทรัพย์เท่าไหร่ฮะ20 บาทนะฮะ จริงๆบะหมี่ต้มยำสูตรที่สุพรรณเนี่ย สำหรับผมนะผมชอบทานคะน้า นะถ้าเราใส่คะน้าปนกับถั่วงอกไปด้วยเนี่ย ผมว่าอร่อยเดี๋ยวซื้อคะน้าติดไปด้วย ลูกคะน้าขายไงครับ โลละ25 บาท ถึงไหมถึงไหม เดี๋ยวดูแม่ค้าว่าเขาจะหยิบเติมให้เราไหม22เนาะโอเค หมูไหมหมูไหม เฮ้ยตอนนี้หมูมันแพงเราใส่ไก่ได้ไหมเราทำบะหมี่ต้มยำแล้วต้มยำหมูสับแล้วเราใส่ไก่ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ ครับก็มาถึงร้านหมูนะฮะอันนี้หมูบดโลไหน
อันนี้ผสมมาโล90
หมูบดผสมมัน ไม่ผสมมันมีเผือกไหมเผือกไหมไม่เกี่ยวเดี๋ยวโดนด่า ผสมมันคือมีมันนิดๆโลละ 90กิโลละ90เฮ้ยหมูตอนนี้มัน200กว่าไหมเหรอ
90 เฮ้ยพวกในโมเนี่ย200 กว่า
อ๋อเหรออันนี้ผสมมันอ่ะอันนี้1
ใช่
กิโลพี่มีขาตั้งไหม
ขาตั้งมันหมดแล้วพี่ใช่
ขาตั้งหมดไม่ใช่ขาตั้งหมูขาตั้งกล้องเออไม่ใช่ไปเอาเดี๋ยวโดนนำบังตอนะ แล้วก็สำหรับบางร้านนะฮะใส่แค่หมูสับ แต่ของเราเนี่ยถ้าใส่หมูสับอย่างเดียวมันอาจจะ texture มันน้อยไปแต่ก็อร่อยนะเดี๋ยวผมใส่ซื้อหมูชิ้นไปใส่ด้วย ดีกว่านี่ดีกว่า
แล้วแต่ที่ผมจะเลือก
โอเคอันนี้
นี่ไม่ถึงโลนะครับ8 ขีด
ก็ 8 ขีดเท่าไหร่
168ครับ
โอเครวมแล้วเป็นเท่าไหร่ 300เลยนะ
348 บาทครับ
348ยังไม่หมดพันนะยังไม่หมดพัน เขามีพริกป่นด้วยพริกป่นเอ๊ะ มีกล้วยไหมฮะ
อะไรฮะ
คือกล้วย
ใช่ไหมคะ
ไปเนี้ยนะ
แพ็ค110 บาทค่ะถ้าเป็นเส้นเส้นละ20 บาท
อ๋อโอเคแพ็คละ110 บาท
110 บาท
ถ้าเป็นเส้นเส้นละ
20 บาท
ถ้าเป็นเส้นเส้นละ20ตอนนี้มีทั้งหมด7แพ็ค เอาหนึ่งห่อนะครับผม น้ำปลาที่รสด้วย30 บาท
เป็น140 บาท
เป็น140 บาทนะฮะพริกป่นอร่อยป่ะ
อร่อยค่ะ
ฉุนป่ะ กินปุ๊บฉุนเลยฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคกิโลอะไร
กิโลละ
กิโลละ110เอากิโลหนึ่งเนาะเผื่อลูกค้าทานเผ็ดนะ หนักมากปกติมาแล้วจะมีคนช่วยถือ วันนี้ตากล้องมันใช้คนเดียวเลยมันบอกว่ามันถือกล้องแล้ว ที่หยิบหน่อยไม่รู้อะไร อุ้ย มือสั่นดีจัง ที่เราหาขาตั้งแล้วนะฮะประมาณ 7-8 ล้านแล้วไม่มี ส่วนใหญ่ขาตั้งก็จะซื้อขายกันตอนเช้านะเดี๋ยวนี้เราเอาเล้งไปแทน ในส่วนนี้
น้ำมันจะหวานกว่าค่ะ
แม่ค้าบอกว่าเล้งน้ำจะหวานกว่า เอาเล้งให้2 โล เราเน้นนะฮะน้ำซุปต้องหวานนะเพราะฉะนั้น ไอ้พวกส่วนพวกนี้ไม่ต้องไปเสียดายนะฮะวันนี้เราซื้อเล้งไป2 โล นะฮะปกติใช้ขาตั้งก็ประมาณสักสองสามขาตั้งได้เลย ก็แตกแบงค์พันใบที่2นะฮะ ถั่วป่นกับตั้งไข่ ตั้งไข่อย่างดีนะฮะตาลูกท้อคู่ หากคุณท้อนะฮะท้อมีไว้ให้ลิงถือ
<laughs>
ไม่ใช่อันนี้ตั้งไข่ มุกเสี่ยวมากเลย ไข่จันนะโอเค4 อย่าง นะ น่าจะครบแล้วนะผู้ชมครับ ก็ วันนี้เรา เหนื่อยพอสมควรนะกับการที่ซื้อเองถือเองแต่ก็มีความสุขดีกับการ ได้ทำคอนเทนต์แบบ เพื่อผู้ชม นะครับวันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน ของเราฝากไว้ที่ร้านหมู ไปกลับบ้าน เดี๋ยวเราไป ต้มน้ำในหม้อกันแล้วก็ลองทำก๋วยเตี๋ยวกันฮะไป ครับหลังจากที่เราจ่ายตลาดมาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เตรียม อุปกรณ์บางส่วนนะฮะตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในขั้นตอนของการทำน้ำซุปก่อน นะฮะที่ก่อนที่จะ ไปเตรียมเครื่องพร้อมเปิดร้านนะมันจะได้ เวลาจะได้เหมาะสมกับการที่เราเปิดร้าน นะครับมาเดี๋ยวเราทำน้ำซุปกัน ที่เราติดแก๊สติดเตาแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่นี่เลย เล้งเพราะว่าไอ้ขาตั้งเราไม่ได้มีไง นะฮะล้างทำความสะอาดให้ดีนะฮะ ใส่ไปเลยแล้วเดี๋ยวน้ำมันเดือดขึ้นมาแล้วเราค่อยช้อนในตัวของ ที่มันเป็นไขมันนะฮะ นะครับแล้วก็ตามด้วยนี่ฮะนี่ จะเป็นผักชีรากผักชีนะฮะเราใส่ไปได้เลย ใส่ไป ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอม ครับแล้วก็จริงๆ จริงๆเกลือเนี่ยก็ใส่เข้าไปได้เลยแต่ว่าเกลืออยากแนะนำให้เป็นเรื่องของ เกลือแกงนะฮะที่ห่อละบาทหรือ2 บาทนะฮะพอดีผมลืมนะฮะแต่ว่าก็เอาใช้เกลือที่บ้านผมใช้ตาแอโร่ นะฮะ เมาว่าเค็มหรือเปล่านะฮะ แต่นี่ก็เกลือแกงนะแต่ว่าเป็นตาแอโร่ นะ ตาแอโร่ นะฮะเดี๋ยวไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ไปแล้วนะฮะแล้วเราค่อยชิมเอา หาความพอดีนะฮะไม่งั้นมันจะเค็มไปแล้วเดี๋ยวจะแก้ลำบาก แล้วก็อันนี้ฮะน้ำตาลกรวดนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่พอประมาณพอเดี๋ยวเราค่อยชิมใหม่ นะฮะ ปิดฝาไว้ก่อนรอน้ำมันเดือดนะฮะ โอเค รอแป๊บ ครับก็ตอนนี้น้ำใกล้เดือดแล้วเดี๋ยวเราช้อนในที่มันเป็นไข่ที่มันลอยขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อให้น้ำมันใสนะเดี๋ยวดู นะฮะอันนี้ก็น้ำจะเป็นน้ำไข่ของข้อกระดูกนะฮะก็จะลอยขึ้นมาอยู่ข้างหน้า เราต้องตักออกไปก่อนบางส่วน เพื่อให้น้ำมันใสนะฮะ โอเค ครับก็มาถึงขั้นตอนของการลวกให้เป็นชามนะฮะก่อนที่เราจะตั้งขายนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเตรียมนะฮะอุปกรณ์ไว้เสร็จแล้ว นะครับลองกล้องขอซูมหน่อยนะครับก็จะมีฮือกล้วยมี นะฮะถั่ว คั่วนะครับน้ำตาลพริกนะครับแล้วก็น้ำส้มที่เราเป็นหั่นเป็น พริกขี้หนูเป็นแว่นๆไว้ นะครับอันนี้จะเป็นเครื่องเคียงที่เราจะทำ สูตรต้มยำนะครับสูตรบะหมี่ต้มยำหรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรสุพรรณเนี่ยนะฮะจะไม่ใส่ น้ำมะนาวนะครับจะใช้เป็นน้ำส้มแทนนะครับ เดี๋ยวลองทำดูแล้วก็ผมจะลองทำบะหมี่นะฮะเพราะบะหมี่เนี่ยจะเป็นเส้นที่ ต้องใช้วิธีการลวกเนี่ยที่แก่งทำให้เส้นแก่ง นะครับเดี๋ยวลองดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับบะหมี่สูตร ต้มยำสุพรรณนะฮะ by CEO มูมามแล้วก็เดี๋ยวจะชิมด้วยนะฮะ มาลองทำกันดูครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าบะหมี่นะครับที่ผมจะทำคือบะหมี่ต้มยำสูตรสุพรรณนะมันก็จะไม่ใส่นะน้ำส้ม นะสูตรสุพรรณนี่เขาว่าอร่อยมากนะที่สำคัญคือ ถั่วต้องนัวน้ำต้องนัวนะเดี๋ยวลองดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะมาชมกันครับ เดี๋ยวเรามาลองนะ สูตร บะหมี่นะบะหมี่นี่บะหมี่ไม่รู้บะหมี่ยี่ห้ออะไรนี่ตาซุ่นเฮงนะ นี่ดูเราใช้กี่ก้อนดี2ก้อนดีไหม ตากล้อง2ก้อนดีไหม
สองก้อนกำลังอิ่มครับ
นะครับ นี่เรามาดูกันว่า มาถึงขั้นตอนนะในการทำเครื่องต้มยำ แล้วก็เทราดในที่บะหมี่นะเพื่อจะให้หน้าตารับประทานน่ารับประทานนะก็เดี๋ยวลองดูกันนะว่าเราใส่อะไรบ้าง มาเราก็ใส่หือกล้วยไปสักสองสามถ้วยเอ้ยสองสามชิ้นนะใส่ถั่วนะใส่ถั่วฝักยาวสักนี่ถ้าเรา เอ้ยถั่วฝักยาวหรือถั่วอะไรมันไม่แปลวเลย
<laughs>
ถั่วลิสง
ถั่วป่นหรือเปล่าครับ
ใส่น้ำตาลถั่วลิปกอะไรวะ
ถั่วป่น
ถั่วป่น นะแล้วก็ใส่น้ำตาลนะใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่พริก นะ ถ้ากินเผ็ดก็ใส่เผ็ดหน่อยถ้ากิน น้ำเปรี้ยวหน่อยก็ใส่น้ำส้มเยอะหน่อยนี่โอเค แล้วก็ใส่พริกใส่ ต้นหอมนะนี่ใส่กระเทียม นะกระเทียมเจียวส่วนนี่ส่วนสุ่มกล้องสุ่มนิดนึงถ้ากระเทียมเจียวตอนนี้เราจะไม่ใส่กากหมูนะแต่ถ้าแฟนเพจต้องการให้เราทำกากหมูนะก็ฝากนี่ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะเราก็จะทำกากหมูให้ในคลิปถัดไป เพื่อเอามาใส่ตัวนี้แต่ตัวนี้เรา ลองทำแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเวลาไม่พอหมูนี่เราต้องลวกน้ำหน่อยนะใส่น้ำมาหน่อยหนึ่งไม่งั้นมันจะ ลวกใส่น้ำร้อนแล้วจะลวกไม่ทันนะนี่โอเค เราใส่ซึบเราก็มาใส่น้ำซุปได้เลย หน้าตาเป็นไงน่ากินไหม น่ากินไหม
น่ากินครับน้ำลายไหลแล้ว
ฮะ
น้ำลายไหล
นี่โอ้โหมันน่ากินมากมาดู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  มาดูนี่ ดูนะดูนะแฟนเพจดูนะปึ๊บ โอ้โห หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่โอ้โหหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่ นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่ ฮะหน้าตาเป็นโอ้ไม่ใช่นี่ต้องหน้าตาก๋วยเตี๋ยว ต้มยำสูตรสุพรรณนี่เป็นสูตรเดียวสูตรเดียวนี่เขี่ยมันสวยๆโชว์กล้องหน่อยโชว์แฟนเพจหน่อย ครับเราก็ได้แล้วนะครับบะหมี่สูตรบะหมี่ต้มยำสูตรสุพรรณนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ทำแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะชิมดูนะครับแล้วก็หลังจากที่ชิมแล้วเนี่ยผมจะฝาก รายละเอียด ว่าต้นทุนต่อชามเท่าไหร่ แล้ววันนี้เราลงทุนไปเท่าไหร่นะครับแล้วเราซื้อของไปทั้งหมดเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่ รวมทั้งจะได้กำไรเท่าไหร่ถ้าเราขายทั้งหมด นะฮะก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวลองชิมดู ไม่ต้องปรุงเลย เพราะเครื่องปรุงหมดไม่ได้เตรียม ใช่ไหม อร่อย ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวอร่อย นะไม่ได้คุยนะแต่อร่อยนะ คือมันเป็นคนไม่เคยคุย นะว่าทำกับข้าวอร่อย แต่แม่งอร่อย ไม่รู้จะทำไงงงเหมือนกันนะ มันเป็นพรสวรรค์หรือพวงสวรรค์ไม่รู้ ขออนุญาตแฟนเพจทุกคนนะครับ มันอร่อยอ่ะช่วยไม่ได้ นะครับ ก็ พูดได้คำเดียวว่าอร่อย นะฮะคิดเองนะคิดเอง ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของรายการนะครับ ก็ขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามนะครับ ว่าวันนี้เราไปทำภารกิจอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์ นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมถ่ายทำคลิปต่อไป นะครับ ส่วนเรื่องของ กากหมูในกระเทียมเจียวนะครับว่า สำหรับแฟนเพจที่สนใจและอยากรู้วิธีการทำกากหมูเจียวอยู่ใน กระเทียมเจียวเนี่ย ขั้นตอนวิธีการทำยังไง ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้นะครับ ใต้เพจเราด้วยใต้โพสต์เราด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็จะทำให้ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้นะครับแฟนเพจทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงที่ดีนะครับ แล้วก็หากใครไม่มีอาชีพนะครับ ลองเอาสูตรของผมไปต่อยอดดู นะครับ ผมคิดว่านะฮะไม่ได้ผลไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว นะครับ ส่วนเรื่องของการตลาดก็ลองทำกันดูนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอลาแฟนเพจไปด้วยเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม